สวัสดียามเช้านะคะ Selamat pagi ค่ะ Morning เจ้าอันนะคะ ชมบรรยากาศทุ่งนาอีกแล้วนะคะ พามาชมทุ่งนาหน้าบ้านค่ะ ธรรมชาติก็เก็บได้ ข้างๆเรานี่แหละค่ะอยู่รอบๆเราทุกวันเนาะ ตื่นขึ้นมาก็เห็นธรรมชาติดีๆ เห็นต้นไม้ เห็นนก บิน ในยามเช้านะคะ เสียงนกเสียงกา ภาพสวยๆก็อยู่รอบๆนะคะ แล้วแต่ว่าเราจะไปเอามุมไหนนะคะ ในยามเช้าไม่ว่าแต่มุมไหนก็สวยเนาะ มุมมองยามเช้าสดใสนะคะ โอเค แค่นี้ก่อนนะคะสำหรับบรรยากาศสวยๆยามเช้าค่ะ